โอ้โหเสียงดังอีก สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีชาวเกม American Truck Simulator นะครับทุกท่าน วันนี้ผมมีรถ Kenwood นะครับ T แปดร้อย Custom นะฮะ อ่านว่า Cus นะฮะ Custom นะ อย่าอ่านเป็น Cus นะฮะ <laughs> โอเค Kenwood T แปดร้อย นะครับ ก็เสียงเครื่องยนต์มันดับไม่ได้ด้วย สตาร์ทไว้ดีกว่า นะครับ ก็ รถคันนี้นั้น ก็ตามที่เห็นต้นคลิปเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง โอ้อยู่ใกล้เสียงดังมาก นะครับ ตามต้นคลิปเลยนะครับ ว่ามันทำอะไรบ้างนะครับ มีไฟสวยๆนะฮะ เสียงเพราะๆอ่ะเดี๋ยวผม ปรับโหมดตอนกลางคืนให้ดูสักนิดหนึ่งนะครับ ว่า ตอนกลางคืนไฟมันสวยแค่ไหนนะฮะ ไปดูใกล้ๆกัน นี่นะฮะ ตอนกลางคืนครับผม งดงามมากเลยนะครับ ว้าว เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม สวยมากนะฮะ อืม ดูไฟข้างหลังหน่อย โว้ว ดูภายในตอนกลางคืนหน่อย เออ อันนี้ก็คือต้นคลิปจะไม่มีนะ ต้นคลิปจะไม่มีอย่างนี้ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ตอนกลางคืนก็ ประมาณนี้เนาะ เอาล่ะ วิธีดาวน์โหลดและติดตั้งก็ไปดูกันเลยครับคุณผู้ชมครับ ไปดูกันเลย ก็เอาละครับคุณผู้ชมครับ วิธีดาวน์โหลดนะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ใต้คลิปเลยนะ ก็ เป็นลิงก์นี้นะครับ อ่า MediaFire เนาะ ก็กดดาวน์โหลดเลยครับผม ทีนี้นะครับ รอให้มันดาวน์โหลดนะครับ สักครู่นะฮะ ก็ลิงก์ MediaFire เนี่ยนะครับ ก็ใช้เวลานิดหนึ่งนะครับโอเคนะ รอให้มันดาวน์โหลดเสร็จนะครับ โอเคเนาะ โอ้โห นะครับ กว่าจะโหลดเสร็จนะครับ ใช้เวลานานมากนะครับ ผมแทบหลับเลยเมื่อกี้ <laughs> นะครับ ก็ไป show in folder ครับผม อันนี้เป็นไฟล์บีบอัดนะครับ คุณผู้ชมจะ เอาลากใส่ไม่ได้นะครับ ต้องใช้ไฟล์ที่อยู่ข้างในนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป โอเค มีโฟลเดอร์เนี่ยมาหนึ่งโฟลเดอร์ครับผม โอเค อันนี้เราจะเอาโฟลเดอร์ที่อยู่ข้างในนี้ใส่เข้าไปนะครับ เปิดไปตรง Document ครับผม แล้วก็ไปตรง American Truck ครับ ไปตรง Mod ครับผม แล้วก็ ลากใส่เลยครับผม นี้รอสักครู่นะฮะ รอให้ข้างล่างตรงนี้มันเต็ม แล้วตรงนี้มันจะปิดไปเองนะฮะ รอก่อน อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะฮะ ทีนี้เราก็เข้าเกมได้เลยครับคุณผู้ชมครับ โอเคเนาะ ตอนนี้ เกมผมเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่ศูนย์ นะครับ ก็ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลงเฉพาะ mod ตัวนี้นะครับ ไปก่อนนะครับ จะไม่ลง mod อื่นๆ ใดๆเลยนะครับ Kenwood T แปดร้อย ตัวนี้นะครับ แล้วก็อันนี้มันมีอยู่แล้วก็ช่างมันนะครับ ไม่เป็นไร โอเค ไป อ่ะ ทีนี้ครับผม คุณผู้ชมไปตรง Truck Dealer ครับผม ไปตรง Mod Dealer ฮะ นี่ มาแล้วนะครับ Kenwood T แปดร้อย นะครับ เป็นแบบ อ่า Custom เนาะ ก็ Custom กับ Custom <laughs> นะฮะ โอเคเนาะ ก็ มาเลือกดูเลยนะครับว่ามีอะไรบ้าง อืม เครื่องยนต์ ผมจะเอาเป็นเดิมๆไปก่อนนะครับ เราจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนทีหลังได้นะ ถ้ามันไม่มีเสียงเนี่ย สิบแปด speed นะฮะ อืม ผมเปลี่ยนเป็น สิบสาม ได้ไหม สิบ ก็ได้อะ โอเค เปลี่ยนเป็น สิบ speed ภายในครับ อือหือ สวยงามมาก อันนี้คือไม่ได้แต่งอะไรเลยนะครับ เขาแต่งมาให้ มาดู skin ครับผม อืม skin เดี๋ยวค่อยมาใส่เพราะว่าแต่ง <laughs> เราต้องแต่ง part ตรงนี้ก่อน นะครับ โอเค part ตรงนี้มัน นี่ มันอยู่ตรงนี้นะครับ ต้องมาติ๊กตรงนี้นะครับ โอเค โอ้โห หาย โลโก้นะครับ อืม ฝากระโปรงมันอยู่ไหนเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ อันนี้กระจก โอเค น่าจะเป็นตรงนี้ แบบนี้คืออะไร อ๋อ เจาะ เจาะอินเตอร์ตรงนี้เหรอ แบบนี้ และแบบนี้ แต่แบบนี้เหมือนรอนะ เนี่ยรอก็เยอะ เออ อันนี้ อันนี้ เอาอันนี้แล้วกันนะครับ นี้แหละครับ เออ ทำไมมัน มันบังกันเนี่ย บางอัน บางตัวมันบังกันนะครับ อ๋อ ว้าว เตี้ยดี แบบนี้ดูเตี้ยดี เออ มีชุดไฟมาให้ด้วยนะ สีน้ำเงินนะครับผม ตัวนี้อาจจะยังมองไม่เห็นหรอกนะครับ เราต้องไปดูตอนกลางคืนนะ ไฟตรงนี้ ใส่เข้าไป โอเค ตรงไหนอีกนะ อันนี้เลือกไปแล้ว เฮ้ย มันไม่ชิดนะเนี่ย เราเลือกด้านหน้าตรงนี้ผิดหรือเปล่าคุณผู้ชม หรือว่าต้องเป็นแบบนี้ เออ ผมลองเปลี่ยน part ตรงนี้ดู เออ อันนี้มัน มันเหมือนจะ อันนี้กว่านะ เออว่ะ เลือกผิดอ่ะ เออ อันนี้สวยกว่าเลือกโลโก้ได้ อ่า ใส่เป็นแคทแล้วกันเนาะ โอ้ เปิดไฟก็ไฟตรงโลโก้ก็ติด อ๋อ อันนี้ไฟ เออ อันนี้สวย อันนี้สวย สวยไปคนละแบบนะ แล้วแต่นะครับ คุณผู้ชมจะแต่งเป็นสไตล์ไหนเนาะ โอเค ตรงนี้ไม่มีปัญหา นี่ไง ใส่ ที แปดร้อย แล้วล่ะ เมื่อกี้มันเป็นหัวของ ที หกร้อย อ่ะ มันเป็นฝาโปรงอ่ะ นี่คืออะไรเนี่ย ดับเบิล โอเค เอาฝั่งเดียวฝั่งนี้ เสาอากาศครับผม ทำไมเหมือนสไตล์บราซิลยังไงก็ไม่รู้ <laughs> เออ อ่ะ ฝั่งนี้สี สีดำครับ เอา เอา เอาคนละแบบไปเลย เท่ กระจกตรงนี้ ไฟกระจก นี่ไฟด้านข้างตรงนี้ ตรงนี้ล่ะ คืออะไรครับ ไม่เห็นขึ้นเลย อ๋อ ครอบตรงนี้ โครม original ดั้งเดิมก็สวยอยู่แล้วนะ ตรงนี้คืออะไรครับ ไม่เห็นขึ้นเลย อาจจะอยู่ภายในก็ได้นะ โอเค ใส่ ใส่ตัวนี้เข้าไป ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้น่าจะเป็น อ๋อ อืม แบบนี้ก็สวยไปอีกแบบนะ แต่มันดูสูงไปนะ ผมไม่ค่อยชอบนะ เออ เอาแบบนี้แล้วกัน แปลกดิ แบบนี้ก็ใส่มาแล้วนะครับ มัน เออ วันนี้ลองแบบนี้ อันนี้คืออะไร อ๋อ อันนี้ถังน้ำมันครับผม โอเค ประมาณนี้ อันนี้บันไดฮะ อืม แบบนี้ มันก็ดู แต่แบบนี้มันโชว์ถังหน่อย โอเค ประมาณนี้แล้วกัน <laughs> อันนี้ยางเขาใส่มาให้เรียบร้อย ไม่ต้องแต่งอะไรเลย ดีมากเลยอ่ะคุณผู้ชม ตรงนี้เลือกไปแล้วมั้ง ตรงไหน ตรงนี้ ตรงนี้ก็เลือกไปแล้ว นี่ มันเยอะเหลือเกิน กระจกครับ โอ้ โอเค อันนี้หล่อ เปลี่ยนกระจกแล้วหล่อขึ้นมาอีก หมดหรือยังครับเนี่ย มีตรงนี้อีก อันนี้คืออะไร ไม่เห็นขึ้นเลย ไม่รู้อะ ติ๊กไปแล้วครับ โอเค อันนี้ สายไฟ สาย อ่า สายลม สายเบรก โอเค ตรงนี้ บังล้อนะฮะ เออ อันนี้สวยนะ โอเค ผมเลือกเป็นตัวนี้แล้วกัน อีกสองอันครับ อ๋อ เพจตรงนี้ แล้วก็โครงนะครับผม โครงสีแดงสิครับ เท่ดี อืม หมดละ ด้านท้ายตรงนี้แหละครับ นี่ไง ว้าว โว้ว รอได้อีก อ๋อ นี่คือด้านบนตรงนี้เหรอ เอ้า เหมือนกันนะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเหมือนกัน เมื่อกี้ผมเหมือนเห็นมีสองจุดนะตรงเนี้ย นะฮะ ตรงเนี้ย ทำไมมันมีจุดเดียวครับ ดูภายในก่อนนะครับ ภายใน มีอาการเอ๋อนิดนึง โอ้ ภายในนี่ ถ้าเป็นอย่างนี้ ไม่แน่ใจครับ ไม่ติ๊กดีกว่านะครับ ไม่ขึ้นแน่ พวงมาลัยครับผม โอเค ไม่ขึ้น ไม่ใส ไม่ติ๊ก มีข้างล่างอีกแบบนึง ไม่หล่อนะ เอาแบบเดิมนี่หล่อมากเลย <laughs> โอเค ตรงนี้แหละครับ หน้าปัดตรงนี้ ไม่ใช่ อินเตอร์ เอาตรงนี้เปลี่ยนสีไป สีแดง สีแดงแล้วกันครับ โอเค อันนี้มีหมุดด้วย หมุดด้วยนะฮะ หมุดเป็นแบบโครมด้วย อันนี้ โอเค ไม่ขึ้น ไม่ติ๊ก ไม่เอา ไม่ติ๊ก ไม่ใส่ เสาอากาศ อันนี้น่าจะเป็นที่ห้อยเหมือนกันนะครับ ถ้าใครมี ดี แอล ซี ตกแต่งภายในน่าจะใช้ได้นะ แต่ผมไม่มีครับ ผมไม่ ไม่ติ๊กดีกว่านะฮะ เพื่อความปลอดภัยนะครับ เออ เผลอติ๊กไปมันอาจจะเด้งก็ได้นะครับ อ่ะ น่าจะหมดหรือยัง ยัง ยังมีหัวเกียร์ตรงนี้ อ่า หัวเกียร์ต้องซิ่งหน่อยนะครับ หัวกะโหลก เออ อันนี้ อันนี้เท่ อันนี้เท่เนี่ย ไม่ ไม่ค่อยเห็น เออ อันนี้ก็เท่ เอาแบบที่ห้าแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูปริ้นก่อนนะครับ ปริ้น ผมอยากได้แบบ อืม custom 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 สีแบบ อ๋อ แนวๆหน่อย เออ ประมาณนี้ อืม เขียว โอเค ประมาณนี้กัน วันนี้มาแนวรักธรรมชาติ <laughs> เออเออสวยไปอีกแบบนะ นะฮะ รถสีเขียวครับ รถสีเขียว อ้าว ซื้อดู ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ซื้อเลยครับผม มาครับ ลองกดขับดูครับ โอเคเลยทีนี้ปรับมุมกล้องแป๊บนึงนะฮะ มุมกล้องเพี้ยนเปล่า อืม อ๋อนี่ปรับพวงมาลัยนะ ประมาณนี้ นี่มุมมองคนขับ เจ็ดสิบห้าน่าจะได้ละ ประมาณนี้ เดี๋ยวลองลองปรับดูนะครับ ปรับตามใจชอบเลย ลองเปิดกระจกนะ เออ สวยดี โอเค น่าจะใช้งานได้ปกตินะ เสียงเครื่องยนต์ดังมาก เอาติดติดบั๊กครับ ไม่ยอมดับอีก <laughs> โอเคนะครับ ก็สำหรับรถคันนี้ก็ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ เนาะ ก็ออกไปวิ่งได้ปกตินะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ รถคันนี้ก็ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ ที่ผมแปะไว้นะฮะ โอเค สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ